นะคะ อันนี้เป็นกองฟางธรรมดานะคะ ที่ ผ่านระยะเวลาไปแล้วประมาณ4เดือนนะคะ ก็คือตอนแรกก็เป็นฟางข้าวธรรมดาเนาะ เอามากองทิ้งไว้เฉยๆนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอก ไม่ได้ใส่อะไรลงไปเลยนะคะ เป็นแค่ฟางข้าวล้วนๆนะคะ มาดูว่าพอเรากองทิ้งไว้เฉยๆเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น ไม่ได้รดน้ำไม่ได้อะไรนะ เพราะว่าช่วงที่กองมันเป็นช่วงฤดูฝนพอดีนะคะ คือนี่มันอาจจะเป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งของความง่ายในการทำปุ๋ยหมักนะคะ ก็คือ เราใช้วิธีการกองฤดูฝนเนาะ กองไว้เลย ใครจะใช้เยอะขนาดไหนนะคะ กองแบบ เป็น10กอง 20กองก็ได้นะคะ พอผ่าน1ฤดูฝนไปปุ๊บ เขาจะเป็นอย่างนี้เลย เนี่ย พร้อมใช้ จะใช้เมื่อไหร่ก็มาปัดฝุ่นใช้นะคะ เพราะว่าอยู่ๆไปมันก็จะรกๆนะเห็นไหม เราก็มาปัดแล้วก็ขุดเอาไปใช้เนี่ยนะคะ เนี่ยเห็นไหม เป็นปุ๋ยหมักชั้นดีนะคะ เนี่ยโหเยอะ เนี่ยค่ะ
ขาวมืดอยู่ข้างเตาพุ่นน่ะ
เนี่ยคือมันกลายเป็นปุ๋ยแล้วจากฟางที่เป็นเส้นๆนะคะ เห็นไหม นี่ยังมีเศษหญ้าเศษฟางอยู่ ไม่ได้ผสม ขี้วัวขี้ควายอะไรเลยนะ เอาไว้ใส่ต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ เนี่ยเห็นไหมจะเห็นความชัดของ วัตถุดิบต้นกำเนิดของเราก็คือเป็นฟาง
หมูเลยเพี้ยนี่ผมเขาจะเอาถังมาถึงจะเพิ่มขึ้นนี่เลย
เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้มีเป็น ขี้วัวขี้ควายไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ใส่ก็เป็นปุ๋ยได้เหมือนกัน เนาะ เนี่ยนะคะ คือพยายามอย่าไปทำอะไรให้มันยากนะคะ ถ้ามีก็คือดี แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไร อย่าไปตกใจมากนะคะ เป็นปุ๋ยเหมือนกัน ถ้าใครมีระบบน้ำที่ดีนะคะ สามารถลดน้ำจะทำให้เขาเป็นปุ๋ยได้เร็วขึ้น แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีระบบน้ำในสวนนะคะ ใช้วิธีนี้เลยนะคะ เอาไปกองไว้ เยอะๆเลยเป็น10กอง 20กองก็ได้ อยู่ที่เราใช้เยอะขนาดไหน ตากฝนไว้นะคะ หมดฤดูฝนปุ๊บเป็นแบบนี้เลยนะ
เขานะ
นี่นะคะเราได้มาแล้ว ปุ๋ยหมักจากฟางข้าวนะคะ เราก็เอามาโปรยรอบๆลำต้นของ ต้นมะม่วงแบบนี้เลยนะคะ ที่เราต้อง โปรยไปรอบๆ ก็เพราะว่าเราต้องการให้รากของต้นมะม่วงนะคะ สามารถดูดอาหาร ได้ทุกทิศทางเนาะ รากเขาจะได้งอกออกมาครบสมบูรณ์นะคะ ทำให้ลำต้นของเขาเนี่ยจะมีความแข็งแรง ต้านทานลมฟ้าอากาศได้ดีนะคะ เพราะว่าต้นมะม่วงต้นนี้ก็อยู่ห่างจากเถียงนาเราไม่ค่อยเยอะนะคะ ประมาณสัก 15 เมตรได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ป้องกันที่อนาคตเนี่ยเขาจะล้มทับตัวบ้านนะคะ คือให้ปุ๋ยอย่างนี้เลยนะคะ ให้ต้นเขาแข็งแรงนะ ค่ะ ก็ถ้าเกิดถามว่าจะต้องให้ห่างจาก ตัวลำต้นเขาเนี่ยประมาณกี่เซนติเมตรนะคะ ก็กะกะเอาเนาะให้ดูตรงร่มเงาเขาเป็นหลักนะคะ เพราะว่าตัวรากของเขาที่อยู่ใต้ดินเนี่ยนะคะ จะออกห่างจากลำต้นเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ ตามเงาของต้นไม้เขาเองอะ ตรงใต้ใบอะค่ะ ตรงเนี้ยก็ประมาณสัก 20-30 เซนติเมตรนะคะ หัวมันแก้วนะคะ ก็ถ้าเกิดเราทานไม่หมดเนาะ ก็กลายเป็นปุ๋ยได้เหมือนกันนะคะ โอ้ ใบอ้อยจะ ทับถมบริเวณโคนต้นของต้นผลไม้เราเยอะไปนะคะ แล้วก็ แหวกๆออกนิดนึงนะ เนื่องจากว่า อย่างนี้นะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังครอบครัวของเราอะค่ะ มันมีประวัติเนาะ ก็คือว่า คุณพ่อเนี่ยกับคุณแม่คิดอีกแบบนึง ส่วนรุ่นลูกเนี่ยที่เป็นคนรุ่นหลังนะคะ จะคิดอีกแบบนึง ก็คือเหมือนคุณพ่อคุณแม่เขาก็จะเน้นทำเกษตรเชิงเดี่ยวเนาะ เพราะว่าเขาทำกันมานานนะคะ ทีเนี้ยพอเรามารุ่นลูกเนี่ยมาบอกว่า จะทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง ก็คือบางทีคุณพ่อคุณแม่เขาก็อาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับเรา 100% นะคะ เพราะว่าเขาไม่คิดว่ามันจะสามารถทำได้จริงๆนะคะ ไม่สามารถทำสำเร็จได้ มีรายได้ที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลย เอ๊ะ เราจะอยู่ร่วมกันยังไง ก็เลยมาตกลงกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ ก็คือ ทำอ้อยด้วยนะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ อาศัยว่าปลูกต้นเล็กๆเนี่ย ให้ต้นอ้อยเนี่ยเขาเป็นเงานะคะ เป็นร่มให้กับ ไม้ที่ยังอ่อนอยู่นะคะ ทีนี้พอโละอ้อยออกปุ๊บเนี่ยเพิ่งโละออกไปนะคะ ตรงเนี้ยปีหน้าเนี่ย ตรงเนี้ยเราก็จะไม่ปล่อยให้อ้อยขึ้นแล้ว เพราะว่าเราจะปล่อยให้ผลไม้ของเราอะค่ะ เติบโตได้ นะคะ